สวัสดีค่ะพี่ๆที่น่ารักทุกผู้ทุกคนมาค่ะช่วงพัชชี่แอนนูเมพาทำมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องง่ายๆค่ะมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้า เฮาสิใส่ปลากระป๋องอยู่หนึ่งกระป๋องนะคะ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะผงนัวนิดนึงแล้วแต่ความชอบนะคะแล้วก็พริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็หอมแดงนะคะสามหัวใหญ่ค่ะแล้วก็กระเทียมสี่ห้าหกกีบนะคะ มาค่ะมาลงมือทำกันเลยค่ะเมนูง่ายๆค่ะกินกับผักสด เอามาหั่นหอมแดงก่อนนะคะหอมแดงกระเทียมหั่นฝอยค่ะ นี่ นี่ค่ะ จากนั้นก็เราจะนำเขาไปผัดให้หอมเหลืองนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะรอเขาร้อนแล้วก็เราจะมาผัดกันนะคะ ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเขาเหลืองนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ที่เยอรมันก็ฝนตกอากาศหนาวค่ะลมแรงค่ะ นี่ค่ะพ่อ หอมแดงกับกระเทียมเฮาเริ่มเหลืองแล้วนะคะจากนั้นเฮาก็สิมาใส่ เนื้อปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ค่ะยี่ๆเขาแตกนะคะ บ่ต้องตำให้เสียเวลาค่ะ สูตรเร่งด่วนง่ายๆค่ะ นี่ค่ะผัดต่อเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะพอเนื้อปลากระป๋องเขาละเอียดแล้วแล้วก็สีสันสวยงามแล้วเฮามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่พริกป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะความเผ็ดค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชาจ้า น้ำปลาค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะง่ายๆค่ะพี่ๆภายในสิบนาทีก็ได้กินแล้วน้ำพริกที่แสนอร่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะผัดข้าวต้มนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะรสชาติพอดีค่ะผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลนะคะแต่ว่าผัดบ่มักนะคะ รสชาติพอดีไม่ต้องเติมหยังค่ะจากนั้นเราก็ใส่พริกสดลงไปค่ะ นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำพริกปลากระป๋องง่ายๆค่ะ ตักเสิร์ฟกับผักสดกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ง่ายๆในภายในยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วค่ะน้ำพริกที่แสนอร่อยเนาะ หอมมากค่ะ หอม กระเทียมหอมแดงนะคะ จากนั้นเราก็ โรยเขาด้วย ผักชีต้นหอม นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมฆกับซาซาในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ